ผมสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับวันนี้ลุงเด่นมีเมนูง่ายๆนะครับ แล้วก็ทำกินกันได้ทุกบ้านนะครับอร่อยแน่นอนนะครับ คะน้านะครับ ผัดคะน้าหมูกรอบนะครับทำง่ายๆเลยนะครับคะน้าสดๆนะครับ หมูกรอบเนี่ยผมก็ หมูเหลือในตู้เย็นครับก็เลยเอาทำเป็นหมูกรอบนะครับ มันมีแค่พริกส่วนผสมมีนิดเดียวครับ หมูกรอบพริกกับกระเทียมครับนะครับ เครื่องปรุงก็มี ซีอิ๊วขาวนะครับ ซอสน้ำมันหอยน้ำมันพืชน้ำตาลนะครับแค่นั้นเองครับเดี๋ยวลองมาดูนะครับ เมนูง่ายๆ แต่ว่าจะเป็นกับข้าวตอนเย็นๆครับเอา เป็นข้าวสวยราดข้าวไปเลยนะครับราดข้าวไปเลยเหมาะนะครับ ที่เราติดตามนะครับ ครับผม เมนูนี้ทำง่ายมากเอ่อ แต่อร่อยนะครับ ใส่น้ำมันพืชลงไปนะครับ ครับใส่น้ำมันพืชลงไปนะครับ ครับ ใส่น้ำมันพืชลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกกับกระเทียมสับนะครับ ใส่ไปเลยครับ แต่เมนูนี้เด็กหออะไรก็ทำทำกินเป็นนะฮะใส่ลงไปนะครับ ตามด้วยหมูสามหมู นะครับเอาไปแล้วก็เอาหมูลงไปเลยครับ ตามด้วยหมู หมูกรอบเขานะครับ พอใส่หมูกรอบเสร็จก็ตามด้วย ง่ายๆเลยเอ่อ ซอสน้ำหอยสมมติสมมติเอ่อเพราะว่าแฟนคลับผมเป็นเด็กเยอะนะผมมาดูแล้วนะเอ่อเป็นเด็กเป็นเยาวชนเยอะครับที่เขาก็ยังทำไม่เป็นนะใส่ซอสน้ำมันหอยครับ แล้วก็ ซีอิ๊วขาว เวลาไปซื้อก็ต้องให้ซื้อสูตรหนึ่งครับ จะมีหลายสูตร ครับ น้ำตาลทราย นิดนึงนะครับ เร่งแก๊สเลยครับเร่งแก๊สเต็มที่เลยเร่งแก๊สเลยเลย ยายไปวัดกันเป็นวันนี้วันศีล ให้มันหมักซอสลงไปนะครับ อืมนี่ครับ ครับเพราะว่าหมูกรอบมันสุกแล้วพัดให้มันเข้านี่เฉยนะครับแล้วก็ตามด้วยผักคะน้า คะน้าครับคะน้าผมจะใส่น้ำลงไปนิดนึงเพื่อจะให้จะให้เอ่อคะน้ามันสุกนะครับเร่งแก๊สแรงๆนะครับผัดพวกนี้ต้องไฟแรง ตอนเอาผักใส่เนี่ยไฟไฟแรงๆครับ อือหือ แล้วก็ตามด้วยผงชูรสแล้วก็พริกไทยป่นนะครับ วันอาทิตย์นาเลได้ไม่เอาตัวพ่อนาเลแกจะส่วนมากจะมีญาติมีญาติอยู่ที่บ้านแกนะครับ รวมญาติวันอาทิตย์นะครับ ต้องไฟแรงผักมันถึงจะสดครับ แล้วก็อย่าลืมพริกไทยนะครับ ซื้อติดบ้านไว้พริกไทยพริกไทยป่น ใส่น้ำตาลลงไปหน่อยนะครับ แค่นี้ก็ ทำไมหมูเยอะจังที่จริงลุงเด่นเป็นคนชอบกินผักนะครับ เริ่มทันที มีไข่ดาวพอยิงจะใช้เนาะแต่ว่าวันนี้กับข้าวมันหลายอย่างอยู่ครับผมจะเอาไข่ดาว แล้วผมจะเอาตรงนี้ราดข้าวไปเลยนะครับ ครับสำคัญที่สุดเอาพริกไทยป่นเนี่ยนะครับ ไม่รู้แต่ผมชอบนะผมชอบเยอะก็ใส่เยอะบางคนไม่ชอบก็สั่งเขาได้ว่าไม่ใส่แต่ถ้าใส่แล้วมันจะ หอมครับ เมนูนี้ก็ สองนาทีเองครับ ผัดคะน้าหมูกรอบนะครับ เดี๋ยวก็ตักราดข้าวสวยไปเลยครับ แต่ถ้าลุงเด่นถ้ากินเองจะบอกใส่ หมูเยอะขนาดนี้นะ ครับผมนี่ครับ ข้าวสวยฮ้อนๆวันนี้กินกินข้าวนะครับข้าวสวยฮ้อนๆแล้วก็ตักอ่า คะน้าเอานี่ราดเลยครับ
เดี๋ยวสิมาสิสิมาอยู่
นี่ครับ
พี่น้องกันนะคะ
โอ้ ราดแค่นี้กับมีไข่ดาวหรือว่ามีเอ่อ อันนี้ก็พร้อมกินนะครับ ทำง่ายมากเลย
กำลังขนหินแล้วมันมันเศร้าเมีย
แต่ว่าเครื่องปรุงหุ่นพอดีนะครับ ก็ นี่ครับ
ขนหิน
ก็ยังเหลือเยอะนะ ครับ ลุงเด่นเดี๋ยวคลิปนี้สั้นๆครับลองไปทำดูครับคะน้าหมูกรอบนะครับสูตรลุงเด่น
เดี๋ยวเสียดัง
ถ้าบอกมีหมูกรอบก็ใช้หมูบดครับ
อ่าซื้อมาเป็นใส่
เออไม่ใช่หมูบดหมูเอ่อ
สีขาวอยู่ใส่
หมูอย่างก็อ่าหมูสดครับหมูสดก็อร่อยเหมือนกันใส่พริกเยอะๆเนาะชอบครับขอบคุณครับที่ติดตามนะครับ มาเป็นเพื่อนผมได้ทาง เฟซบุ๊ค นะครับผมเอาลิงก์ของ เฟซบุ๊ค ไว้ใต้คลิปเลยนะครับเดี๋ยวลุงเด่นตัก ผักใส่ผมนิดนึง
ล็อกไง
ผมไม่ได้ชอบหมูขนาดนี้นะเนี่ยผมชอบผัก ครับ แล้วก็ครับถ้าชอบเพื่อนๆชอบก็กด
เสียผืนหนึ่ง
ซับสไครบ์ ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามครับ
ผืน